ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ตำบลเล็กๆริมทะเลสาบสงขลา ที่เรียกได้ว่าอยู่ห่างจากตัวเมืองพัทลุงมากที่สุด แต่เป็นหนึ่งตัวอย่างของพื้นที่ที่ชาวบ้านในชุมชน สามารถจัดการทรัพยากรในทะเลสาบสงขลา อันเป็นแหล่งอาหาร แหล่งทำมาหาเลี้ยงชีพของชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคน จนถูกขนานนามว่า เกาะหมากเป็นครัวของคนเมืองใหญ่ วันนี้ทีมข่าว High Cable ที วี มีภารกิจติดตามกลุ่มทีมงานประมงรุ่นใหม่ ที่เป็นลูกหลานชาวบ้านเกาะหมากมาตั้งแต่กำเนิด ลงพื้นที่ทะเลสาบสงขลาจุดที่อยู่ติดกับหมู่บ้าน เพื่อช่วยกันยกไซดักกุ้ง ที่ชาวบ้านแถบนี้เล่าให้ทีมงานฟังว่า บ่อยครั้งที่ชาวบ้านในชุมชนสามารถจับกุ้งกล้ามกรามสามน้ำได้ ขนาดใหญ่ที่สุดก็คือไซส์สามตัวต่อหนึ่งกิโลกรัม ซึ่งความพิเศษของกุ้งกล้ามกรามสามน้ำของที่นี่ก็คือความอร่อยของรสชาติและความแน่นของเนื้อกุ้ง ที่จะมีรสหวานกรอบและอร่อยกำลังดี จนเป็นที่กล่าวถึงของผู้บริโภค เพราะเชื่อกันว่าสัตว์น้ำที่จับได้ที่นี่มีคุณภาพ เนื่องจากพื้นที่ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงนั้น ตั้งอยู่ในทะเลสาบสงขลาตอนกลาง และเป็นจุดนัดพบกันระหว่างน้ำเค็มกับน้ำจืด จนกลายเป็นน้ำกร่อย หรือที่ชาวบ้านให้สมญานามว่า กุ้งกล้ามกรามสามน้ำก่อให้เกิดความหลากหลายของระบบนิเวศ และเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติทั้งพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ซึ่งในแต่ละวันหากชาวบ้านแถวนี้จับกุ้งกล้ามกรามสามน้ำได้ ก็จะมีคนมารับซื้อกุ้งทั้งหมดทันที และวันนี้ก็เป็นโชคดีของเราค่ะ ที่เราลงเรือมาเพียงไม่นาน เราก็ได้กุ้งกล้ามกรามสามน้ำที่น้องทีมงานประมงรุ่นใหม่กำลังช่วยกันยกขึ้นมาจากทะเลแล้วค่ะ เช้าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่บ้านเกาะหมากในอำเภอปากพยูนค่ะ พื้นที่นี้ถือว่าเป็นพื้นที่บ้านใกล้เรือนเคียงกับจังหวัดสงขลา เพราะว่ามีอาณาเขตติดต่อกับทะเลน้อยหรือว่าทะเลสาบสงขลาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่เรียกว่ามีอย่างหลากหลายค่ะ และนี่ค่ะถือเป็นอีกหนึ่งทรัพยากรที่สำคัญของที่นี่ก็คือกุ้งสามน้ำ ชาวบ้านที่นี่ค่ะประกอบอาชีพในการจับสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลามานานหลายชั่วอายุคน แล้วที่สำคัญปัจจุบันนี้ค่ะเขามีการส่งเสริมให้เรื่องของวิถีชีวิตเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวด้วยค่ะ และจุดที่มีความน่าสนใจสำหรับวิธีการทำประมงของที่นี่ก็คือการทำประมงที่ยังคงใช้อุปกรณ์เครื่องมือจับปลาแบบพื้นบ้านดั้งเดิม ทั้งไซ ยอ ลอบ กัด หรือตาข่ายดักปลาเป็นต้น ซึ่งในวันนี้เราก็ได้เห็นการออกจับปลาและสัตว์น้ำอื่นๆตลอดเส้นทางที่เรือของเราแล่นผ่าน ซึ่งปลาที่ชาวบ้านแถวนี้จับได้ ก็จะมีทั้งปลามิหลัง ปลาลิ้นหมา ปลาแขยง ปลาโทง ปลาจิ้มฟันจระเข้ และสารพัดปลาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหลังจากทีมงาน High Cable ที วี ได้ชมความชำนิชำนาญของพี่ๆและน้องๆทีมงานประมงรุ่นใหม่กันแล้ว น้องๆเขาก็ยังใจดีพาทีมข่าวไปเที่ยวชมความสวยงาม และความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบในบริเวณใกล้เคียงต่อด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีว่าน้องๆกลุ่มนี้เขายังได้ร่วมกันจัดตั้งเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อเปิดโอกาสให้คนจากหลากหลายที่ได้เข้ามาเรียนรู้ระบบนิเวศ และความเป็นอยู่ของชาวบ้านเกาะหมากอีกด้วย
ผมเนี่ยเป็นคนในพื้นที่แล้วก็เกิดที่นี่โตที่นี่เอ่ออยากจะนำความรู้ที่เรียนมาเนี่ยครับคือผมจบท่องเที่ยวแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในชุมชน เพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่ชุมชนได้ทำอยู่แล้วก็คือทำอาชีพประมงแต่ต้องการเพิ่ม มูลค่าให้มันมากขึ้นไปกว่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราลองดูว่าในทะเลสาบสงขลาเนี่ยจะมีชาวประมงเนี่ยเยอะมาก การแข่งขันในการจับสัตว์น้ำขึ้นมาเนี่ยจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะทำให้ชุมชนมีรายได้ เสริมเพิ่มเติมจากการท่องเที่ยวครับเพราะว่าเราพอมีการท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วเนี่ยเราถือว่าการท่องเที่ยวเป็นอาชีพเสริมของเราไม่ใช่อาชีพหลักหลักของเราก็ยังทำการประมงเหมือนเดิม นะครับในพื้นที่บ้านเกาะหมากก็มีกิจกรรมสองอย่างนะครับกิจหลักก็คือบนบก บนบกก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชนนะครับเป็นวิถีชีวิตที่ชุมชนปฏิบัติกันมาตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายมารุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับ เหมือนที่ว่าเมื่อวานที่เราไปดูก็คือควายไล่ทุ่งวัวเล็มหญ้านกหาปลาหมูทำนาแห้วในพื้นที่ แล้วก็ส่วนในทะเลเนี่ยเราก็จะได้รู้ได้รู้เรื่องอ่าการวิถีชีวิตในชุมชนนะครับในการทำประมงการจับสัตว์น้ำขึ้นมาจับขึ้นมาเนี่ยเขาเอาไปไหน ก็เอาไปไหนก็เอาไปขายก็เอาไปแปรรูป สิ่งเหล่านี้เนี่ยคนที่เข้ามาในพื้นที่เกาะหมากเนี่ยในการท่องเที่ยวของผมเนี่ยก็จะได้สัมผัสทุกคน นะครับ
อย่างแหล่งท่องเที่ยวที่ทีมงานพาเรามาวันนี้ ก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวเมื่อมาเที่ยวชมบริเวณนี้แล้วก็ต้องมา ก็คือบริเวณเขาชัน สถานที่สำคัญที่ครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จประพาสเมื่อพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยสามสิบสอง ซึ่งปัจจุบันได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม และให้บริการจัดท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เพื่อการศึกษา และเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยจัดบริการให้เฉพาะหมู่คณะที่ได้มีการติดต่อจองล่วงหน้าเท่านั้น และอีกจุดที่อยู่ในบริเวณใกล้กันนั่นก็คือเกาะสี่เกาะห้า ซึ่งว่ากันว่าเป็นเกาะน้ำจืดที่มีรังนกนางแอ่นที่ดีที่สุดในโลก โดยมีราคาขายสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทสัมปทาน ที่เข้ามาประมูลงานเพื่อจัดหาประโยชน์ และเสียภาษีให้จังหวัดพัทลุงอย่างถูกต้อง ซึ่งตลอดเวลาที่ทีมงาน High Cable ที วี นั่งอยู่บนเรือนั้น ทีมงานประมงรุ่นใหม่ได้เน้นย้ำกับทีมงานเขาว่า หากประสบอุบัติเหตุหรือมีเหตุให้เรือคว่ำ อย่าพยายามว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง เพราะอาจจะทำให้เป็นตะคริวจากความเย็นของน้ำ และอาจจะหมดแรงก่อนถึงฝั่งได้ ซึ่งน้องๆที่นี่เขาจะมีคำแนะนำอย่างไร ลองไปฟังกันดูค่ะ
ให้เรายืนตรงๆแล้วเดินเข้าฝั่งระดับน้ำจะแค่นี้ครับถึงตอนเย็นก็ไม่เป็นไรครับเราปลอดภัย
สำหรับผู้ที่สนใจจะไปเที่ยวชมและท่องเที่ยวตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนั้น ก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้ทุกวันและตลอดทั้งปีนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเที่ยวพักผ่อนแบบสะดวกสบาย ที่นี่เขาก็มีบริษัทนำเที่ยวพร้อมมัคคุเทศก์ท้องถิ่น ที่พร้อมจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวตามจุดต่างๆของเกาะหมากอย่างพร้อมสรรพค่ะ